ฮัลโหล
จังหวะนี้ก็ยิงลูกนี้โก
ไม่สนใจแม่ค่ะไม่สนใจลูก
โอ้ ลูกนี้มองลูกค่ะ มันจะจ้าโอ้โหแต่ตรงนี้โดน
โอเค
ล้มไปโดนสไลด์นะครับ
เจอกัน
เรียนลูกนี้มองอีกที
ไปไหน ไปไหน
เตะลูกนี้ไม่ไกล
โอเครู้เรื่องบ๊ายบายดีหนูคืออะไร
โอออกมา จะดู ส่งบอลให้
เออ
วิ่งวิ่ง
เรื่อง ถูกเรื่องอยู่
วิ่ง วิ่ง พุ่งเข้ามาเนี่ยโอ้โห โอ้เลือกเตะไปลูกไกล ส่งให้โอ้โหวิ่งเตะมง เป็นไงโรนัลดินโญ่วิ่งวิ่งวิ่งยิง โอ้ติดเซฟได้ไงก็ไม่รู้
เรื่องนี้ ดูพี่กับน้องไหมตอนเด็กๆอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวดูดิ
ลูกนี้วิ่งมา
ดู
วิ่งมา
ไม่โตแล้วจริงๆไม่ถึงที่แบบ
โอ้ยติดอะไรเนี่ย วิ่งมานะครับโอ้สไลด์นะครับ
ไม่อยากให้โต ฉันอยากฉัน
โอ้โดนสไลด์โอ้วิ่งมายังแหละโอ้ ไม่เข้านะครับเลยซาน
ร้องไห้
โอ้
ไม่โต
ส่งให้ มาติโน่ ผ่านบอลให้โรนัลโด โรนัลดินโญ่สไลด์โอ้โรนัลดินโญ่สไลด์โอ้สไลด์โอ้สไลด์ โอ้โหมาติเนสโอ้โห โซโดโดนใบไหลยัง เตะลูกดีไกโบโกโกโก DKR ยังเซฟได้ โอเคเพื่อนนะครับโอ้ ส่งวิ่งวิ่ง go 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 ส่งให้ไกลลูกนี้ยังไม่ผ่านโอ้วิ่งส่งวิ่งวิ่งโอ้สไลด์โอ้สไลด์โอ้สไลด์ไปดู ลูกนี้วิ่งครับยังไงครับโอ้วิ่ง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 สไลด์โอ้ ซาร่าเข้าไปแล้วนะครับ2-0 เออครับโรนัลดินโญ่แมนยูครับ ส่งให้ ผ่านบอลไปอย่างนี้ครับ ผ่านบอลให้ครับวิ่ง go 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 วิ่ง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 ยิง ติดเซฟโอ้ วิ่งต่อนะครับโอ้ลูกนี้บาดบอลได้เบื่อนยังเอ็ดข้างหน้าไหมครับเอ็ดข้างหน้าไหม เหยียบบอลจะเลย โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ โอ้ โรนัลโดวิ่งมา โอ้โหหมดเวลาก่อน เสียดายมากนะครับก็จบเกมไปเท่านี้นะครับแบบนี้ภารกิจเรา